สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆแม่ๆนะครับผม ทางช่องน้องหลานะครับผม พิชิตชัย ไป สวัสดีนะครับ โอ้ย ชีเสิร์ฟอีกแล้ว ชีมันสะบัด โยนให้นะ เดินขึ้นนาเล สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับผม แม่ๆครับว่าเราสามารถเม้นพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผม แล้วก็สวัสดีแม่ๆที่กำลังรับชมย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปสำนักงานนะครับผม คันนี้คือขับรถช้าแท้ สวัสดีนะครับ แม่ครับ กล้องอาจจะสั่นจักหน่อยเด้อนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังขับรถอยู่นะครับผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะครับ ไป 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 แม่ๆ เข้ามาแล้วสามารถเม้นพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีแม่ๆทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ โอ้ย ชีเสิร์ฟอีกแล้ว ที่มันสะบัด โอ้ สืบ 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 นี่อะ นี่อะ ว้าว ไป ไป ไปลูกไป ไป ไปลูกไป ไปลูกไป เราจะไปเติมน้ำมันบางจากดีกว่า แต่พีทีมันได้กลับรถ สวัสดีครับ แม่ๆ ไม่พูดคุยทักทายกันได้เด้อครับผม แม่ๆพ่อๆได้หยังกินข้าวเที่ยงน้อครับ ไป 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 วันนี้ครูชาติเข้าสอนนะครับผม สอนเต้น วันนี้เราจะมาลุ้นกันว่า สิหมุนถืกหมู่บ่นะครับ <laughs> อยู่นำกันนะพี่โกวิทสองคนหมุนนั่น ท่านจกตากันอยู่สองคน <laughs> เต้นอยู่ข้างกัน แม่ๆ สามารถเป็นผู้คุยทักทายกันได้นะครับผม แม่ๆ ครับ แม่ๆ อวยพรงานวันเกิดให้บักหล้าแหน่ครับ วันนี้เป็นวันครบรอบนะครับผม 22 ปีบริบูรณ์นะครับผม